รักเขาแล้วเขาไม่รักเธอก็เศร้า โสดเพียงลำพัง
สวัสดีครับชาว fpsthailand.com ทุกท่านนะฮะ วันนี้พี่แว่นมี Gaming Monitor จาก BenQ มาให้ชมกันนะฮะ แต่ตอนนี้รุ่นที่เป็น XL ขึ้นไปเนี่ย เขาจะมีชื่อใหม่เรียกว่า Zowie Monitor นะฮะ ณ ตอนนี้ โลโก้อะไรพวกนี้ยังไม่ค่อยเปลี่ยนนะฮะ แต่หลังจากนี้ก็จะเป็น Zowie Monitor ละ โอเค เจ้าตัวนี้เป็น เจ้าตัว BenQ XL2730Z นะฮะ อันนี้คือชื่อรุ่นของเขา พี่แว่นมีกล่องแบบนี่ฮะ ถ้าพูดถึงหน้ากล่องเนี่ยเขารวมทุกอย่างไว้หมดแล้ว เอาง่ายๆคือเจ้าตัวรุ่นนี้ก็เหมือนกับทุกๆรุ่น XL ไอ้เจ้าตัวรุ่นใหม่ที่รหัส 30 แทบทุกรุ่นที่ผ่านมา แต่เจ้าตัวนี้จะพิเศษตรงที่มัน 27 นิ้ว Refresh Rate ก็ได้สูงสุดที่ 144 Hz นะครับผม Response Time อยู่ที่ 1 millisec ครับ อันนี้น่าจะเป็น Color Vibrance นะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็น preset พวกโหมดไอ้ Display Mode ของเขาพวก FPS พวก RTS ที่เขาตั้งไว้ นะฮะ อันนี้ก็เป็น flash drive เป็นรูป USB 3.0 เขามีพอร์ตให้ เอาไว้ใส่ config แบบดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ต ซึ่งไม่ค่อยได้ใช้นะ ถ้าถามคนใช้งานจริงๆนะ อันนี้เป็น blur reduction ก็เอาไว้สำหรับพวกเกมกล่องเกมอะไรพวกนี้ที่มันลดอาการเบลอเวลาเคลื่อนไหวเคลื่อนย้าย อันนี้ black equalizer แล้วสุดท้ายนี่ low blue light นะฮะ ก็เป็นฟังก์ชันที่เรียกว่ามีมาอยู่แล้ว และที่สำคัญเจ้าตัวนี้ จะดีมากถ้าใช้กับการ์ดจอที่เป็นค่าย Radeon หรือว่าค่าย AMD ซึ่งเขามีเทคโนโลยีที่ว่า AMD FreeSync ถ้าเป็น NVIDIA เขาจะเรียกว่า G-Sync นั่นก็คือเอาลงมาแม่งแย่งซีนกูละอ่ะ FreeSync ของ AMD กับ NVIDIA G-Sync เนี่ยทำงานเหมือนกัน นั่นคือการพูดคุยกันผ่าน เหมือนแบบคุยกันตรงอ่ะ ไม่ผ่านกลางอ่ะ นะฮะ การใช้สายเชื่อมต่อเนี่ยต้องใช้สายที่มีชื่อว่า DisplayPort เท่านั้น นะฮะ ถึงจะทำงานได้แบบตรง นั่นหมายความว่ามันจะลดอาการที่แบบ มันจะแบบนิดนึงอ่ะ เวลาภาพมันติดกึ๊กมันก็จะแบบ จะไม่มีละ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือมันทำงานมันผ่านเหมือนผ่าน CPU อีกทีนึง แต่เจ้าตัวนี้คือคุยกันตรงเลย ระหว่างการ์ดจอกับมอนิเตอร์ของเรานะฮะ ก็ เรียกได้ว่าเป็นพี่แว่นเคย Review ตัว G-Sync ไปนะผม ส่วน FreeSync ไม่เคย Review ซึ่งตัว G-Sync เนี่ย เอาตรงๆนี่ด้วยความรู้สึกเนี่ยไม่รู้สึกว่ามันต่างกันสักเท่าไหร่ แต่ถ้าด้วยตัวเลขอะไรเนี้ยเขาวัดค่า benchmark ก็จะมีตัวเลขที่ค่อนข้างชัดเจน แต่พี่แว่นออกตัวไว้เลยว่าไม่รู้สึกนะฮะ แต่ถามว่ามีดีไหม ดีนะฮะ โอเค เจ้าตัวนี้รูปร่างหน้าตาก็ ปกติแต่มันจะทรงใหญ่กว่าเดิมนะฮะ ก็จะมี S switch มาให้ด้วยนี่ฮะ เจ้าตัวนี้เสียบกับข้างหลัง ก็สามารถ control ทุกอย่างได้เหมือนกดตรงนี้นะฮะ นี่ เนี่ยตึ๊ด นี่ เลื่อนลงได้ นี่ฮะก็ตามนี้เลยกดตรงนี้เหมือนเมาส์เลยเหมือนเป็นปุ่ม enter นะฮะ ถ้าใช้ก็เอามาใส่ไว้ได้เขามีในแพ็กเกจเขาจะมีรูนี้เป็นหลุมไว้อยู่แล้วไม่ได้ใส่แก้วน้ำนะฮะก็คือใส่เจ้าตัว switch ตัวนี้นะฮะ นี่โอเค อีกจุดหนึ่งที่เจ้าตัวนี้แตกต่างนะฮะ ความละเอียดของหน้าจอปกติจอ 24 นิ้วจะอยู่ที่เป็น Full HD นะฮะเป็น Full HD 1920 คูณ 1080p แต่เจ้าตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นQHD Quad HD หรือว่า WQHD ก็ได้ทั้ง 2 แบบ นั่นก็คือเป็นความละเอียดที่ 2560คูณ1440 วัดกันอย่างนี้ฮะ HD คือ 720 Full HD คือ 1080p QHD คือ 1440p เกินนั้นก็จะเป็น 3K 4K ละ อันนี้คือ resolution เจ้าตัวนี้เลยทำให้ภาพเขาดูละเอียดกว่า แล้วก็ ที่จริงอ่ะจอ 27 นิ้วต้องเป็น QHD แล้วนะฮะ ถึงจะเหมาะสมพอฟัดพอเหวี่ยงกันนะฮะ แล้วเจ้าตัวนี้เป็น 144Hz ด้วยนะฮะสำหรับเจ้าตัว 2720Z ตัวนี้ โอเค จอก็หมุนได้ นี่ฮะ อันนี้คือหน้าตรงนะ จากตรงนี้ นี่ฮะ อีกทีนะ นี่ ไหนๆก็มาฝั่งนี้แล้ว ฝั่งนี้ฮะก็จะมีหับ USB 3.0 ซึ่งถือว่าของดีเลยแล้วฮะ มาให้2พอร์ตนะฮะ แล้วก็จะมีหูฟังกับไมโครโฟนติดมาด้วย เจ้าตัวนี้ นี่ ห้อยหูฟังได้ครับ แต่ก็ ถามว่าแข็งแรงไหมก็ยังไม่เคยเห็นหักนะฮะ พี่แว่นก็ใช้งานอยู่ก็ยังไม่เคยเห็นหักนะ กดว่าหักตอนที่พี่แว่นตบนี่แหละ อ่ะ โอเค ปรับสูงต่ำได้ สูง ต่ำนี่ก็เตี้ยเลยนะฮะ แทบจะติดโต๊ะเลยนะครับผม ปึ๊บ นี่ แล้วก็หมุนได้ครับ นี่ ก็หมุนได้ตั้งได้เลยอ่ะ ตั้งได้เลย นะฮะ โอเคครับ อันนี้คือเชื่อมต่อ ไม่ทราบว่าสุดนี้เห็นหรือเปล่า ก็จะเป็น AC adapter สายไฟแหละ ใช้สายปลั๊กคอมก็ได้นะฮะ คล้ายกัน แต่ใช้ของเขาที่ให้มาดีกว่า ถัดมาก็จะเป็น นี่ฮะ เป็นไมค์นะ เป็นไมค์ ที่เอาไว้เสียบกับรูหูฟังอีกทีหนึ่งนะฮะ เป็นสายเชื่อมต่อ ถัดมาปุ๊บ อีตรงนี้เป็นตัวปลดล็อกนะฮะ พอกดปุ๊บเนี่ย มันจะปลดล็อกตัวขาตั้งกับจอนะฮะผมอันนี้แต่พอดีพี่แว่นเนี่ยติดตั้งไว้แล้วนะฮะ โอเค ถัดมาก็จะเป็น DVI นะฮะ DVI ซึ่งสายเนี่ยต้องใช้สาย Dual DVI นะฮะ พินเต็มที่มากับกล่องเท่านั้น ใช้สายจออื่นไม่ได้นะฮะ ไม่ได้เลย ไม่งั้นเฮิร์ตออกไม่เต็มนะฮะ ถัดมาก็จะเป็น HDMI 1 กับ 2 นะ ช่อง 1 เนี่ยต้องเขียนว่า HDMI 2.0 only ด้วย อาจจะเอาเวอร์ชันเดี๋ยวนี้มันมีเวอร์ชันที่สูงกว่านี้ฮะเอาเวอร์ชันอื่นมาเสียบมาถึงสายนะอาจจะไม่ออกนะฮะตัวนี้เป็น Display Port นะฮะ Display Port ซึ่งเป็น Display Port ใหญ่ไม่ใช่พอร์ตเล็กด้วยนะฮะถัดมาก็จะเป็น D-Sub ครับก็คือสายสีน้ำเงินสายสมัยเก่านะสาย D-Sub ก็ยังมีอยู่อันนี้ก็เป็น S Switch ครับไม่ใช่ครับขออภัยอันนี้เป็นUSB 3.0 เป็น hub นะฮะส่วน S Switch อยู่ไหนอยู่นี่ฮะ S Switch อยู่นี่ขออภัยนี่สายเล็กๆ S Switch ก็คือตัวนี้ โอเคคร่าวๆเนาะเดี๋ยวหันหลังให้ดูอีกทีด้านหลังก็ ไม่มีอะไรมากครับก็มีวงกลมเนี้ยพี่แว่นไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเขาออกแบบมาให้ เอาสายลอดผ่านหรือเปล่านะพี่แว่นก็เอาสายลอดผ่านแล้วคิดว่ามันน่าจะออกแบบมาเป็นแบบนั้นนะเหมือนจัดสายไปให้นะฮะ ก็มีรูนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า อะไรนะ Universal Lock เป็นล็อกแบบเอาไว้แบบโชว์ หน้าร้านอะไรพวกนี้นะครับผมเป็นล็อกแบบ Universal Lock โอเคด้านหลังก็มีที่หิ้วดึงขึ้นมา วัสดุก็ค่อนข้างแน่นหนาดีครับ ขออนุญาตปึ๊บ เดี๋ยวมาดูพวกเมนูกันนะฮะเมนูกัน นี่ก็คล้ายๆเดิมครับพอกดมาปุ๊บเนี่ยหน้าแท็บแรกของเขา ก็จะเป็น Black Equalizer กดเข้าไป default อยู่ที่ 10 Black Equalizer คงไม่ต้องอธิบายมากนะ <laughs> เดี๋ยวจะมีอธิบายเล็กน้อยแล้วกันในกระทู้เป็นเทคก็คือ ทำให้ จุดมืดในเกมดูสว่างขึ้นนะฮะBlur Reduction on กับ off ก็เอาไว้สำหรับเกมที่เป็นแบบ เกมสมัยใหม่หน่อยเกมกล่องที่มันเอฟเฟกต์กระจุยกระจายเวลาเคลื่อนที่ไวอย่างเงี้ยจะลดอาการเบลอของภาพได้แต่ถ้าเป็นเกม FPS อย่างพวก Counter อะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องใช้ไม่ต้องเปิดนะฮะPicture Mode ครับก็จะเป็นโปรไฟล์ที่เขาตั้งไว้อันนี้ FPS 1 FPS 2 มี RTS ด้วยแล้วก็มี Standard Movie แล้วแต่แสงก็จะเปลี่ยนสีก็จะเปลี่ยนนะ ถัดไปเมนูอันนี้ก็หลักๆเลยก็คลุมทุกอย่างนะฮะมี Blur Reduction มี Black Equalizer อีกจุดหนึ่งที่สำคัญสำหรับขา Counter Strike นะฮะนี่ฮะ Color Vibrance ปกติจะปรับที่การ์ดจอกันใช่ไหมแต่เจ้าตัวนี้ก็ปรับที่ตรงนี้เลยดันสุดมันก็แสงก็ จะสดสีก็จะสดแบบที่ Pro Player หลายคนเขาชอบใช้กันตัวนี้มีและที่ถนอมสายตาครับ Low Blue Light ครับ Low Blue Light คือเขาจะตัดแสงสีฟ้าออก โดยการใส่แสงสีเหลืองเพิ่มเข้าไปซึ่งมันเป็นสีฝั่งตรงข้ามกัน อันนี้อาจจะมองไม่ชัดนะฮะ มันก็จะทำให้จอเรามันดู warm ขึ้นนะฮะอารมณ์ฮะนี่ Low Blue Light นะฮะอื่นไม่มีอะไรละ นี่ครับอันนี้เหมาะเลยครับ Full นี่ก็คือมันจะแสดงผล27นิ้วแต่ถ้าพี่แว่นเป็นคนที่ถนัด ผมถนัดจอ 4:3 แล้วก็17นิ้วครับนี่ มันก็จะแสดงผลนี่ 17 นิ้วของจริง 43 อันนี้คือสเกลของ 17 นิ้วเลยนะ อันนี้คือ 19 นิ้ว ก็ไล่ไปไล่ไปไล่ไป นะฮะ มี 19 นิ้ว 5:4 ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ถนัดนะฮะ แต่พี่แว่น ถนัด full มากกว่า เดี๋ยวนี้ต้องปรับตัวละ นี่ 17 กลับมา full นี่โอเค กดถูก นี่ฮะ แล้วก็จะมีเช็ค refresh rate ด้วยว่าตอนนี้ใช้ refresh rate เท่าไหร่ก็อยู่ที่ system นะฮะ พี่แว่นขออนุญาตกลับไปก่อน นี่ system ไอ้ system นี่ก็คือเอาไว้เช็คระบบของเรานะฮะ OS Custom Key Information นี่บอกว่า current resolution ณตอนนี้ใช้อยู่ที่ 2560 คูณ 1440 ที่ 144 Hz นะที่ 144 Hz นะฮะ โอเค คร่าวๆ เจ้าตัว BenQ XL 2730Z หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็จะเป็น Zowie Monitor XL 24 2730Z เนี่ยก็ถือว่าเป็นจอที่ถามว่ามีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆไหมณตอนนี้ ก็เหมือนรุ่นก่อนหน้านี้ แต่ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นจอ ที่ขนาด 27 นิ้ว แล้วก็ความละเอียด resolution ที่QHD นั่นก็คือ 2560คูณ1440 ทำให้มันเหมาะสม คือแบบมวยถูกคู่กับจอที่ขนาดใหญ่เท่านี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ BenQ เขาจะมีจอ 27 นิ้ว แต่ reso เขาเป็น Full HD มันก็เลยดูไม่ค่อยสมส่วนกันสักเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เขาน่าจะเล็งเห็นความสำคัญละ แล้วก็ลูกค้าหลายคนก็น่าจะแบบ เฮ้ย น่าจะเป็นความละเอียดใหญ่ขึ้นไอ้ความละเอียดที่ละเอียดขึ้น ทาง BenQ หรือว่า Zowie Monitor นี่ก็เลยทำออกมาเลยนะครับผม โอเค ใครสนใจเจ้าตัวจอ 27 นิ้วนี้นะฮะ ก็เหมาะกับการเล่นเกมเพราะออกแบบมากับการเล่นเกมเลยฮะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้าน Gaming Gear ชั้นนำโดยทั่วไปแล้ว หลายเจ้าขายมากในประเทศไทย แล้วตอนนี้ขายดีด้วยจอที่มี refresh rate มากกว่า 75 Hz เนี่ยก็เป็น 120 Hz 144 Hz เนี่ยก็ขายกันเยอะ แล้วก็ฮิตด้วยนะฮะผม โอเค วันนี้พี่แว่นแล้วก็ BenQ ขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม สวัสดีครับ
ที่ใดมีรัก ที่นั่นมีทุกข์